เจ้า TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี นะครับ รถปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ แอดมินแบ็กนะครับ ที่ช่อง YouTube ช่อง Chawalit Car อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับทางเรานะครับมีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้า TOYOTA CAMRY บอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอประกาศก่อนเลยครับว่าทางเราเนี่ยรถบ้านคุณชวลิตประกาศนะครับ รับซื้อรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับต้องการที่จะขายรถนะครับ สามารถโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวแล้วก็ สามหนึ่ง ได้เลยครับ หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ครับ เพราะว่าเราเนี่ยรับซื้อถึงหน้าบ้านจ่ายเงินสดและไม่กดราคารถผ่อนอยู่ก็สามารถขายได้นะครับ และต่อมาครับเรามาชมครับว่า TOYOTA CAMRY วันนี้ detail เป็นอย่างไรบ้างเชิญชมได้เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ จี นะครับรถปี สองพันสิบหก เป็นรุ่นท็อปนะครับ สองจุดศูนย์ จี ปี หนึ่งหก ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซิน รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับ คันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาเนี่ยเดิมๆมาจากโรงงานป้ายแดงนะครับ สภาพภายนอกครับสีสันเดิมหมดจากโรงงานครับ และเรานะครับยังรับประกันว่ารถทุกคันของเราเนี่ยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมว สวมซากสวมทะเบียนโอนได้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ทุกคันนะครับรับประกันโดยพี่ชวลิตครับไม่ต้องห่วงเลยนะ และคันนี้นะครับราคาออกห้างป้ายแดงต้องบอกเลยว่ามีราคาที่ค่อนข้างแพงครับ ตัวนี้นะครับออกห้างป้ายแดงราคาประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาทครับหนึ่งล้านสี่แสนบาทแพงมากๆ แต่วันนี้นะครับพอเป็นมือสองนะครับราคาเนี่ยมันหายไปเยอะมากหายไปเกือบล้านเลยนะครับ และวันนี้นะครับเราขอขายคุณเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้บอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าคุณสนใจเนี่ยซื้อเป็นเงินสดนะครับ คุณไม่ต้องเสียแวตแม้แต่บาทเดียวครับ แต่ถ้าสนใจนะครับซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับ ตัวนี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ ออกรถศูนย์บาท และยังสามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวด ส่วนดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และคันนี้ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ แปดพัน บาทครับ ถูกมากๆเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ ต้องการจับจองโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวแล้วก็ สามหนึ่ง ได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันสิว่าภายใต้ฝาโปรงรถคันนี้เนี่ยมีตำหนิอะไรหรือเปล่าเชิญชมได้เลยครับ ส่องกันเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงคันนี้เนี่ยเคยถอดมาแต่ว่าถอดเพื่อเก็บสีฝาโปรงนะ เพราะว่าซอกด้านในเห็นไหมครับน็อตทุกตัวไม่เคยถอดหรือว่าขยับมานะ และต่อมาครับซีลกาวขอบฝาโปรงครับคันนี้นะครับซีลกาวเดิมๆจากโรงงานป้ายแดงครับสติกเกอร์ใสๆยังอยู่ครบรอยเม็ดอาร์คขอบฝาโปรงสติกเกอร์มอกทุกอย่างอยู่ครบหมดคันนี้นะครับมีเก็บสีฝาโปรงหน้ามาชิ้นเดียวแต่ว่าไม่มีการชนอะไรมานะ น็อตยึดฝาโปรงซอกด้านใน ซุ้มหัวโช้คทุกอย่างเดิมหมดครับคันนี้ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้ เลขคัสซีตัวถังทุกอย่างครับ สวยหมดเดิมจากโรงงานป้ายแดงนะคันนี้ ห้องเครื่องครับเป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะตัวนี้นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะครับ รถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับนะ คันนี้บอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะครับ รีบมาซื้อไปได้เลย ราคาป้ายแดงครับประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท วันนี้นะครับเราขายคุณเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลครับ ต่อมาเรามาดูกันซิว่าออปชั่นภายในคันนี้มีอะไรบ้างเชิญชมได้เลยครับ ส่องกันเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล พวงมาลัย power multi function นะครับ พวงมาลัยเลื่อนสวยๆ คอนโซลตรงกลางครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ Air Auto Gear Auto ภายในลายไม้ และคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชันชาร์จแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าทันสมัยมากๆนะ ส่วนตัวเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ภายในเนี่ยเป็นสีเบจนะครับนะ เบาะเป็นสีเบจ แล้วก็ลายไม้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างสวยเลย ออปชั่นครับมีมาให้ครบ Parking Sensor ออกนอกเลน Traction Control กระจกไฟฟ้าสี่บาน แผงประตูสวยกริบพร้อมใช้งานครับ ย้ำอีกครั้งว่ารถเราทุกคันนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ เรามีเล่มจริงเอกสารจริงพร้อมโอนทุกคันนะครับ ต่อมาครับดูนี่เลยครับ โครงสร้างหลักครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจน รูกลมแบนเรียบครับ รถไม่เคยเฉี่ยวชนมา ของเรานะครับ ตรวจสภาพทุกคันก่อนซื้อเข้ามานะครับ โดยพี่ชวลิตครับไม่ต้องห่วง แล้วก็นี่ครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆ ใครที่เป็นแฟนคลับ Camry หรือว่าชื่นชอบ Camry นะครับ จะรู้เลยว่า Toyota Camry เนี่ยขับขี่สบายช่วงล่างนุ่มนวล ออปชั่นมีมาให้ครบเลยคันนี้ ม่านหลังก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ และต่อมาครับนี่เลย โครงสร้างหลักครับ รอยเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ รูกลมแบนเรียบ รถไม่เคยเฉี่ยวชนมา สภาพบอกเลยว่าปิ๊งมากๆครับ ต่อมาครับ เรามาดูกันซิว่าด้านท้ายนะครับน็อตเคยถอดมาหรือเปล่า รถเนี่ยมีต้องการการติดแก๊สไหมเชิญชมได้เลย นี่ครับ สิ่งแรกนะครับ ตรงนี้ครับก็คือช่องเก็บของนะครับ Camry เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่องเก็บของเนี่ยมันกว้างขวางมากเลยนะครับ ต่อมาครับนี่เลยเห็นไหมครับ อยู่มุมนี้น็อตยึดฝาโปรงท้ายครับ ไม่เคยแกะหรือว่าถอดมา ซ้ายขวาต้องเหมือนกันครับ ซ้ายขวาต้องเหมือนกันดูเลยครับ นี่เห็นไหมครับ เดิมๆและสุดท้ายครับ อ่างด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่เรามีให้ครบนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเราเป็นรถบ้านแท้ๆซื้อจากลูกค้าโดยตรงนะครับ ใครสนใจ Toyota Camry คันนี้คุณมาซื้อไปได้เลย ป้ายแดงประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบาท วันนี้เป็นมือสองครับ เราขายคุณเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อเงินสดไม่ต้องเสียแบตซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับ และต่อมาครับผม ห้องโดยสารฝั่งนี้ครับ ภายในครับสภาพบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ใหม่ทุกอนูสวยทุกมุมครับ เบาะหนังแท้สีเบจสวยๆ ม่านหลังไฟฟ้า แอร์ออโต้ ทุกอย่างใหม่หมดครับคันนี้ ใครอยากขับ Camry นะครับ ซื้อไปเลย สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สุดท้ายครับผมภายใน ส่องได้เลยครับคันนี้อ่าเห็นไหมครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่า Full Option ครับ สวยทุกอนูรูขุมขนเลยครับคันนี้ TOYOTA CAMRY สุดยอดรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ที่น่าใช้นะอ่าเห็นไหมครับ โอเค รถจบไปนะครับ สรุปเลยกับเจ้า TOYOTA CAMRY คันนี้นะครับ รถรุ่น สองจุดศูนย์ จี รุ่นท็อปนะครับ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์เบนซิน รถปี สองพันสิบหก เลขไมล์แท้ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล ราคาออกห้างป้ายแดงประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาทครับ วันนี้เนี่ยเป็นมือสองเราขอขายคุณเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ซื้อสดไม่ต้องเสียแวต ซื้อไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาท ผ่อนนานแปดสี่งวด ส่วนดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสนใจนะครับ ต้องการจับจองโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ตัวแล้วก็ สามหนึ่ง ครับ หรือว่า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด หก เจ็ด ครับ แต่ถ้าใครต้องการสอบถามรูปเพิ่มเติม สอบถาม location สอบถามการซื้อเงินผ่อนนะครับ สามารถ add ไลน์เข้ามาที่ แอท Chawalit Car ได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมีทีมงานคอยตอบคำถามให้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ